ตอนนี้ก็มาหอนหอนหองเราพักเนาะหองไอซเยบินเนาะเาผักกับเมียโอ้สบายดีสวัสดีฮะโอ้สวัสดีฮะเียบินเด้อเด้อเป็นจุดตลาดต่างห่องพี่น้องสั่นเจสเตอร์พี่น้องเดนแกนโฮเทลพี่น้องเลยอ่าเนี่จะเป็นวิวในเมืองนะอ่าพี่น้องเบืองนี้ก็จะเป็นอนไรนะแคมของวิวงามพี่น้องคือบัเทิงนี่โอ้ยตื่นเต้นของขวัญเลยเนาะอ่ามีเสือในช่องะ

อาต่อปื้อยาเอ้ยบนอายอยู่อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายทักแทยอยากเข้าไปมันไม้ขายคำแหลกไกลไปสู่ขอเะจ้าแต่งงานสบายดีสบายดียดพี่น,อนอ้องวันนี้มาพบพาอกันแน่นอนกระเป๋าตัวกระเป๋าดีเมืนเอนี่สิบา้านซ่าก็ไม่ใช่เหมืนอ <c oughs> มนนี่กระดูกเตะเสาร์เนาะพี่น้องเนาะสิพ้าไอเควินไปกินเฟิร์เนาะบปากอะไรเนี่ยชิบะอายแล้วมาติดตามมาเห็นเนาะ เรา,ากินเฟอผ่าไอพไปแนบอจากถังไปกร็บชิพ้ามาผ้าไอเไปเนาะก็ะไอตุยก็ได้มาที่เราส่วนไอตุยไปน้ำกันน<ม>ี่แหละอาชาทานอมาให้มาทาแน่าาเอาปีกไก่ะพงนาอมาบาเออแล้สิกปีกไก่ามา่า่แมนสปีกไก่เมอโอ้แมนเนี่ยเสอกือตวันแมนเอามาี่สวค์เนี่เราไปเที่ยวสวค์มาแล้วก็แม่สปีกไก่มาแม่ว่าเออ้อตุย ใช่นอ้อมากาอแน่มากไอส่วนบอดี้มาลิ่นน้ำล้วก็มาเอาปิงไก่แน่ไอสิอไก่มาฝากเรานะ<ม>แต่กลับว่าไปกินเฟิร์สเข้มข้องเลยเราบ้านั้นตอนนี้เขามาหอดเนาะมาหอดอนนห้งแฮมอะไรนะเนาะแล้บอลรผักเนาะตอนนี้นก็อยู่ห้งแฮมจะมาซักแกะเนาะโอ้เที่ยวอเที่ยวเข้าเนาะพี่น้องปกตินี่คันบอมมี่อัดมาบวัน้เขามากะกะเขามาอัดตรงแฮมเนี่ยเขามาเลยจับเนาะบอมี่เขาว่าจับรู้มันรู้ระอะไรนะบกะเขามาเฮา เอ้าเป็นเามันพปเราจะเกือบแตะอาก็สงค่าเขาหรอเนี่เป็นเนียพเขามาไปคอยยอกมงยอกเข้ามาอล่เน้อกบุกกาเขามาเนาะได้ค่าหายเบอร์วิวเลยไปหายแล้วเดี๋ยวน้องมาถ่ายบรรยากาศชมวิวฟองนนั่นพอถ่ายลงนโอ้เขาว่ามีอยู่ในงามอะไรพอกรถทายโบเบิร์นนะพอถ่ายต่เบื้อเดียวเบื้อี่วอยู่ในของ้องนอน แต่ให้ข้อมูลไปเพราะว่าเบื้องนีจะเป็นวิวเข้มข้องเหมือนกันในเมืองนะงามครับเมื่อกีโอ้งามเลยนะไปเบ่งวิวพี่น้องตอนนี้ก็มางหอนหอนหองเราผักเนาะห้องไอชิวินเนาะเราผักกับเมียโอ้สบายดีสวัสดี่ะโอ้สวัสดีไอชิวินเด้อโดยไอายไปหลินสวัสด์มามวลว่าไงมวลมวลโอ้โดยโดยไปวัด โดยโดยโดยเลยทีมงานไปทำกันแท่งบัวโดยโดยแต่ว่าท่านทีมงานกับบวางในไ่ยเนาะครับก็บไปนำมิแจ่เขาสิฟ้าก็ไปกินเฟิร์นแจุนนาไอเนาะโอ้ยอยู่กับเกลือเราักมาหลวกลกด้วยเยลูกมหอโอ้โดยโดยโดยนี่เนาะไอเชวินแล้วเนาะเรามาแต่ยุวยเอแล้วเราก็มาเที่ยวลาว ในห้องสปาไปเราไปกินเฟอร์แคมคองเนาะโดยเย็นไม่หยวนเนาะนี่ขึ้นมาห้องเราเนาะชิ้นเซิร์นสันสันสันเจ็ดเนาะเขาจะเก็บฝากบรรยากาศวิวนี่เบื้องนี้จะวิ่งวิวเห็นในตัวเมืองของปักเซ่งนะพี่น้องเนะาะว่าอ่าตรรยากาคือจะเป็นองค์องค์แฮม,มนะสายลมเย็นเนาะทางนี้จะเป็นในเมืองเฮือกตลาดเจ้าเฮืองได้พี่น้องนะี่ มี่จะจุดเป็นจุดตลาดต่างๆพี่น้องสวนต่างจังหวัยึดเส้อทางพิสันเจเตอร์พี่น้องโรงแกนโฮเทลพี่น้องเลยอ่านี่จะเป็นวิวในเมืองนะเดี๋ยวขั้นท้ายมุมวิวเบื้องดำคลองในเบื้องนี้เด้อพี่น้องเลยงามงามงามตัวเมืองฝรั่งเศสงามเลยพี่น้องขึ้นมาเทิงมาเห็นอ๋อ้ยตัวใหญ่ที่คองควอนนี่เนาะอ่าเราบินเสือหายองโตพี่น้องแปลว่าต้องนำบริษัท ไปซื้อมาเนะตอนอนเขามา้าเจียวยี่หอแล้วไปซื้อไปแล้วเรว่าเอาขึ้นมาตัยขึ้นมาขึ้นมากลสองมาหอบสงมาหลอบสองอไจังจะไงก้นเนาะหร้าคออรงมีอะไรเด้อไอะยาเข่านะบะไปไปกินเขาบอย้ตุกตุกไปต้องาไปกินมัะ ต้องเป็นแหลองเป็นแหลน่นอเยล่างรเล่ XL XXL ว่จะไตวยเป็นแฟนเหยื่อมเมันเหยื่เยอใส่ใส่มันหกจจโซ่เาแมนแมนต้องปริมการไปลองั้งาสี ล้อึ้นเป็นกล้องใช่ป่กล้องมาอยู่ดีแล้วเมนล้อมึงอ่าพี่น้องเบอร์นี้ก็จะเป็นอะไรนะเนาะแคมของวิวงามพี่น้องคือมาเทิงนี่ใช่ป่ะของพักเต่าอยู่งเทิงสัตเจ็ดมาคางนี่จะเนี่ยเพียนวิวแคมคองเพียนครัวด้วยพี่น้องอ่านี่จะเมืองน้ำเบืองตลาดดาวเฮืองพี่น้องวิวงามไย รถแรงนินซันลุมรถขจบรถลุมเนาะเข้าห้องกิฟากันออกไปกินเฟอร์นะพี่นอ้องี๋้วิฟางอายเราไปกินเฟอร์อแชมคอมพี่นอ้องใส่กับเดีบแน่นะโอ้โอสมัยนีครังอยู่้เอ้ยจบ,บอ่อด้น้อหาเพลงนอนได้เพ่งหาเพลเพงิเงนไนร้านนอนจริงเลย

บรรยากาศแจ่มพร้องเจอกันงานเฟอร์พี่น้องเนอะอ่าตอนนี้เฟอร์ก็มานะคิวิตเนาะข้างข้างที่ซองนั่นเลยกินอีกเนาะแซ่บแซ่บละจุดไปแซ่บละโดยโดยอันนี้กับฝ้าก็มานั่งกินแ่มพร้องเสร็จแล้วเนาะมีบารดิมก็มาแล้วได้บารดิมวันนากินน้ำฟ้าได้เก็บกับคนฟ้าทั่วได้จะได้ ครั้งที่สอง่าานีเนาะเนนวัเซียแหอเควินนทําไมคือวาเอเควินไอเคลวินอควินอ้เควินนะเควินใครโอเคคือว่าเหมนเหมือนเป็นหมือนที่ซองจร่ฟานแล้วมา่วนมันล้มาท่านี้คือ่มาที่วัันี่สองข่ออติดใจเนาะเออวติดใจเป้หานี่ เราเสียงเนาะคนไทยคนยังกามาหลายเนาะคนไทยว่าจะเป็นคนไทยที่ตามาเตถิมากอ่าหลายเบี้ยวมิวคนเต็มเออแกมคลองพี่หน่อยเอ้ยนี่อะไรไคิวินเด้กินแซ่บได้อ้คิวินเลยที่ว่ามือนี้มากพอๆกันนี่แหละเป็นคิดที่ซองที่ว่าเรามาปักละมาปักเซกันนะแต่มันเจอะ เพื่อเฟือปากเชีวินาเราเมื่อเนะัเม่อกป้สก๊าเมื่อกีก่าเราถ่ายเดือนนะครับสีภามันกินเฟือจนเบื่อเนาะเฟ้อเหล่าเสียเนาะเรีกว่าชิ้าพิซซ่ากนมัอะไ่่่เ้ไอา้เบื่อเลยอ๋อันนเบื่อมยังมีไลน์อยู่เนาะเลยเลยเลยมีไลน์เมนูอยู่อันนี้ไยู่อ่ากิน ลาปิซาลาปิซาติดใจเนาะโอ้แต่แปงเป็ดเดี๋ยวลาปิซาโอ้แมนมาโอ้ข้าก็หูเนี่ว่าซับนี่เป็นเรือดแป้งเป็ดแก่แก่น้าพี่ <ś c oughs> นนะ้องเนาะสบาพวกเขากะเขาเอาหยาดกินก่อนเด้อพี่น้องเนอะด้๋ยไปใส่ล้วจะอัปเดตใหม่นะพี่น้องเนาะไปใส่ละหมดนี่เนาะเออเบิร์ตัวจริงพุงเขากะจะจังแนวไปใส่เดียตอนนี้ขอกินเฟรย์ก่อนเด้อพี่น้องอาชีพมันก็ยิวมข่าวเนาะพ่นักเนาะ เร็อแม่พี่น้องเออครับอ่าเสพเสพซสพตัวโดยอ่ามาเตรยมคอนยาตินมาเร็วพี่น้องขอบใจคริสตินเด้ออ่ากินเฟ้อแล้วนะตอนนี้เนาะหายแล้วก็สิกับไปฝากก่อนแต่ว่าข้าวกับสิกับมาห่วงฝากพอนแล้วต้นแรกอย่งว่ากทำไมหน้อยเนาะด้วยขอบใจดีเด้อก็ทายฝากพรว่าเลยเจอกันด้วเจอกัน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 เอาฝากพ่อนกันเนาะหายแล้วหายแล้วฝากพอนแล้วก็เจอกันใหม่ บายอาะนทุกคนนะตอนนี้พวกเขากับไปกินเฟอร์ยิ้มแคมของมันเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะคือว่าตอนนี้ก็กลับมาหอดทองหอดที่พักเลยพี่น้องอย่ากัดิมาขอบใจแล้วเนาะคือว่าเรากับผาไปกินเพลรแล้วก็แล้วก็ไดใ้ไก่ปีกไก่น้ำโป่งมาหนะนะน้าบาร์ดมเนาะแ่นปีกไก่มาตอนมาต่อดูลาโตมากินกับทีมงอ่างมาสั่นอ่ะนี่ปีกไก่แล้ว ใหญ่กว่าน้าอีกโอ้ใหญ่เป็นใหญ่พี่น้องสองโตอ่ะวันนี้อยางจับเบิ้งแร่แร่เบิ้งใหญ่ใหญ่กว่าน้าอีกพี่น้องเลยสองใหม่ใช่ไหมเนี่ยปีกไก่เราเอามาจะน่าปงกูได้นี่เนาะกินเขาแดงเขาแดงเด้เหมือนแรงเลยกินกับท่านจิมงานกับบาร์ดิมสิไรเนาะกินไก่บ่วลายเนี่ยจะเป็นยังแต่จิมงานได้กินเออทิ้มงานกินบาร์ดิมกินบ่วลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะร์ดิม น้องลิศวะวะเป็นลิศปัญญาต์แม่งน้องลิศมาหกินเนาะน้องลิศชีอันนี้ไอ้ชีเาแไม่ยังไม่ยังน้องลิศบเาขอใจภาษาเราขอใจภาษาภาษาละเราเออแล้ววะลิศไม่ยังลิศชีเะาบรีลิศเตือนยังเตินเป็นภาษากฤนเตือนาะเขาก็เลยกินเฟ้อเลยอธิบายเราบุหรี่นมันบอกมอชมเลยแม่เนี่เออคำว่าลิศชีดวงเนาะลิศชีดวงถ้ากินข้าวหมกาบเบาเนเราขอใจอยู่ะมยังลิศชีเรอด ก็คือเห็นหน้องเดี๋ยวมันยังห,กหักซาอยู่ตอนนี้พี่น้องอยงากให้มันดีอยู่เดี๋ยววันตอนนี้พวกเขาก็กลับมางหองเลยน้องได้ไกลามากเลยก็แล้วก็ากากห้เสือมาแน่สองโต๊ะพี่น้องโอ้เนี่ยมาตุยกับไอ้เสือน้องของฝากจากอเมริกาได้พี่น้องโอ้ห้าก็ได้นท์ของอเขาดีแจกนะพอดีเลยห้าก็ได้แล้วนี่ได้หากก้าเห็นครั้งแรกโอ้ไอ้เสือนุ่งเย็นอะไนี่เนี่ยวันี้อักกฤษีได้อยู่นุ่งแบบอยู่หองอยู่ เป็นเย็นเนาะพี่เนาะยานมันหอนใส่ดินใส่ดินบุญสมอัติชงเพื่อเอาหน้าบันเกิดบองงั้นายเนาะงั้นศพบองไปท่านมีแล้วตอนนั้นไปแล้วนะบุกกาไปแล้วมันจีบข่าวคายงูไปารับซาเปเล่แหละหยาดเนี่ยมาเตยพิคนญาติพี่เลยพี่น้องบอกเรื่องพี่เรื่องย่างเนี่ยโม้สุดบังเน่าลูกแล้วนะท่านคนที่ญาติพี่มาจะได้จะหน่อยมากเลยไปผู้เดียวเลือๆเลือกอะไรเนี่ยบุกกาจ้ะ ร้อนจ่าเบื่องหน้าพีนิตตาเลยครับปณิยานนอนบนรับเขาเลิยานคนหมือน้นหลอคนมาไม่นไคนรเดีว่อางค้นหลอกนนะจะไปใจดีอยมาหลออพอดีมเด้อจริงใจกับพันเอร์ด้อจิงจังกับพันเอเด้อพันมาเจอพันเอกเขาพูดมาตัวเนาะตัวเป็นเคยตัวคล้ายบ่สงสัยยานแม่เลยหอนยามเลยจ้าเขาตัวขืนแนวเขาตัวขืนลาสันไปอ่ะสัหลับพี่น้องวล่ายหยห่าง ผมเขาก็บสิเขัวแล้วจั้หน่อยเนาะมึอแกลงเขาสิไปะะมีถ่ายวีแน่หรือ like buddy, ระะวา่าบอดดี้เขาสิไปว่างคอนเสิร์ตเพิ่นสิถ่ายวีเพลงกันนะพี่น้องเนาะแต่ติดตาม,มเพิ่มเบิ่งในสองบอดดี้เดอ้อแต่ก็ฝากติดตามมาตุ่ยเนี่ยมาตุ่ยกับสิเริ่มปล่อยเพลงมาแล้วเนาะเจ้าน้อยปล่อยเพลงมาเนาะ<ม>ถ่ายอาทิตย์นี้งสิปล่อยเพลงให้พี่น้องฟังเพงลงจิ๊บจูนะที่ว่าบอดดี้เราลงไปในสองวางคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะแตฝากทุกคนติดตามเด้อเป็นกำใจพวกเขาเนาะกำลังบุกสร้างตัวตรงนี้ ว่าปเได้ไปสวัสดีเฟสของเขาเนาะฝากติดตามผลงานในตัวอีเด้อเพลงสปล่อยโอ้ยมวนแห้งเพลงมอดีมบิดสิยงไทยเดือนไทยมีประมาณเหมือนอื่นเนาะเหมือนอื่นเหมือนคือปล่อยด้วยนะเพราะว่ามันลองมาล่นในเพลงนี้เพลงมอดี้บิดของมวนได้แบบจังหวะลั่มมอลั่มน้ำออกมอลั่มแบบเสียงในห้องยิงก็โอ้ยมอลั่มผสมมาเลยลูกทุ่งอินดี้ผสมผสารมอลั่มแมนแมนที่ว่าฝากคนติดตามเนาะเอาละทุกคนบ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้า